ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครึ่งหลังนะครับ จริงๆก็พักแค่นาทีครึ่งนะฮะทำเป็นเรื่องใหญ่ไม่ได้ ครับ ตอนนี้ก็เป็นการสลับข้างระหว่างปี 6 กับปี 8 นะฮะ ขณะนี้ต้องเป็นปี 6 นะครับที่ได้เขี่ย
ข้างไขว้กันนะครับ
ครับก็ตอนนี้มีการทดสอบคุณภาพบอลมึงเฮ้ยเดี๋ยวถ่ายใหม่เดี๋ยวถ่ายใหม่
เขาถ่ายรูปกัน
เพิ่งมา เขาถ่ายรูปรวมกันไปเมื่อกี้
มึงอย่าบังหน้ากล้องดิวะ
อ๋อเหรอ ไปแต่สตั๊ดใหม่เลย
ครับก็เคลียร์และยิงเลยนะครับโอ้โห
แม่ เขี่ยแล้วกินเลยครับ
บอลดีกว่า
ตกชิ้นหนึ่งอ่ะ
ตก
ซูมไหม
ไม่ต้อง
ว่าไอ้รูปที่เขียวยิงอ่ะเป็นรูปมือกูวาง
พี่เป่าได้นะครับ ครับผมเป็น ส่งข้ามไปให้พี่เจครับ พี่เจทำท่าเหมือนจะเปิดแต่ไม่เปิดครับให้พี่เป๋าอีกครั้งหนึ่งพี่เป๋าลำเลียงบอลขึ้นมา เปิดมาติดครับ
ลำเลียง
ลอง
ติดพี่โอ๊ค
ตามเป่าตาม หน้าหลุดแล้ว
พี่ครับพี่โมครับคุมกล้องให้ก่อนได้ไหมพี่
เอาไว้ถ่ายรูปแป๊บนึงครับเดี๋ยวกลับมา
ได้ ถ่ายรูปใส่ตัดไปใส่ตัดไป เหยียบไปก็ได้
ง่ายๆไป
ของง่ายๆเปล่า
ส่งแล้วไม่ได้ส่งไม่ได้ส่ง
ได้เรา
ตามอบ โอ้ แบงค์คืน คนเดียว ตาม คนเดียวสองคน
เอาเลยเอาเลย
อ้าว ไม่มีตัวสำรองกู ไม่มี
ต่อเลย
ไม่ครับไม่ครับบอล
69 69ครับ69
สายว่างมากเลย โอ้ โอ้ครับ ยบ ก๊อปก๊อปก๊อป อ่ะดูปะเนี่ย เอาบอลเอาบอล ถ่ายยากว่ะเกมเร็วเกิน
ปิดคนปิดคน ชาระวัง เออดี ไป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 เล่นเล่น
โมไหวเปล่า โอ้ โอ้โหเข้ากันรุนแรงจริง
อย่าเหลิงอย่าเหลิง
เข้าปีกไฮโมเลยดีกว่า
เจมันหัวเราะไอ้นี่หว่า
อ๋อใครได้วะ
เราได้เราได้เราได้ พี่โบขานิดนึง เฮ้ยลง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 
วางโดนหลอกนะ
เออ
สวยสวยสวย ดีแล้วดีแล้ว
กูลงปีก
ไม่มีอะไรปิดตัวพอ
สามสามสามไหวไหว
ไปโม
แบงค์
เล่นต่อเล่นต่อ ดูเพื่อนด้วย
เอาเลยเย่
เบาเบา
เฮ้ยกูวิ่งกูวิ่งกูวิ่งเกมสงบแล้วกูเล่นได้
ใจเย็นตั้มใจเย็นอย่าเพิ่ง
อย่าตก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 
ดีแล้วครับทำดีแล้วครับ
เฮ้ย
ไหวมั้ยเจ๊
ให้มันเล่น เดี๋ยวรอเก็บแทนไม่ได้ยุบโทษเลย
อืม
โมหลังเข้า
ยิงกัน
เป๋า
โคตรน่ากลัวเลย
สู้
โอ้ยแต๋วแตก
เฮ้ย
โม
เอาละให้เขาเล่นเลย
มีสภาพ
<laughs>
กดกดกด
ดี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 เอาใหม่เอาใหม่ อย่าตกอย่าตก <coughs> กลับกลับ
เป๋าเหลือตัวเดียว
ช่วยเพื่อนด้วยหน้ามันสอง ได้แล้วเอ้ย ลุกลุก
อีกลูกหนึ่ง
ช่วยช่วย
อืม
แตกเลย
แดงครับแดงครับ จับกล้องไว้เลยแดง
เหลืองพอแล้วเกมนี้ยังมีแดงเลย
ใช่ สองเหลืองแล้วไม่เหรอ
เปลี่ยนตัวป้าเปลี่ยนตัวป้า เปลี่ยนตัวป้าเปลี่ยนตัวป้า เปลี่ยนตัวป้าเฮ้ยอยากลง เฮ้ยหยีกูลงเหรอ
เฮ้ยหยีถ่ายรูปด้วย ต้องมีกูอยู่ในรูปด้วย
เฮ้ยซ้อนหน่อยดิ
เอองั้นแหละเปล่า
ตั้มดีตั้ม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พี่น้องกันพี่น้องกันใจเย็นใจเย็น
มุมมุม มอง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  ตามหาช่อง
ได้เจเล่นให้เจเล่น
ดูตัวดูตัวดูตัว
ฮะ
ตามตามตาม ตามพี่บอลน่ะ
โม หลังเข้าระวัง โมโม
ให้ทานลงบ้างให้ทานลงบ้าง
ตามขึ้นหน้า
เอ้ย ตั้มมันลูกเหี้ยมอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย มีสักกี้ไหมเนี่ยตั้ม ยิงตั้ม
ย่อย เย็ดแม่
ยิงไม่เปลี่ยนเลย มึงกะจะเก็บสิ่งที่ดีที่สุดไว้ใช่ไหม
เฮ้ยสวยวะ
โอ้
ขอจับไม้จับมือ
เตรียมแต่บ้านแล้วลูกนี้
จริงเหรอวะ
ทนนานๆหน่อยก็
ทดเวลา10 นาที
สนุกสนาน
โห
เฮ้ย
เฮ้ยยังไง ยังไง
นาย
ทำมาขาตั้งกล้องต่อดิ มาว่ะ
สบายแล้วลูก
หลับสบาย
หน้า3 คน
สุดยอด จบสักทีครับผมนัดแมตช์นี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังกันนะครับ บ๊ายบาย
ตั้มรอเลยอ่ะ
แน่นอน แน่นอน
ดีละดีละ
ถ้าเป็นเฮ้ยต่ออีก5 นาทีถ้าลูกนั้นมีกูนะ